โดนัลด์ ทรัมป์ขยับละขนาดยังไม่ถึงวันที่จะเข้าสาบานตนรับตำแหน่งชัดๆก็เปรี้ยงมาแล้วครับสี่ชาติในอาเซียนรวมประเทศไทยคุณถูกเก็บภาษีโซลาร์เซลล์แน่ๆและนั่นหมายความว่าไทยจะติดบ่วงถูกขึ้นภาษี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากการที่จีนใช้ประเทศไทยเป็นฐานผลิตแผงโซลาร์เซลล์นะครับเรื่องนี้นี่นะครับออกเปิดเผยกันออกมาแล้วก็ฮือฮาคือจากนี้เป็นต้นไปนะฮะท่านผู้ชมครับยิ่งใกล้วันที่โดนัลด์ ทรัมป์จะสาบานตน ยี่สิบ มกราคมเนี่ยนะฮะมาตรการต่างๆที่จะ America First ป้องกันการค้าของประเทศอเมริกาขณะเดียวกันเริ่มจะมีการกีดกันทางการค้าที่เกิดขึ้นกับทั่วโลกโดยนโยบายภาษีหรือการค้าการนำเข้าก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะมันจะเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆนี่ขนาดว่าปลายปีมันควรจะเริ่มไปลันลา jingle bell กันนะครับแต่พอมีทรัมป์แล้วก็สนุกตื่นเต้นแน่นอนนะฮะและนั่นก็หมายความว่าทรัมป์ออกมาเลยครับแต่ว่าทรัมป์ไม่ได้พูดตรงๆเรื่องนี้ออกมาจากทางด้านของกระทรวงพาณิชย์สหรัฐอเมริกาโดยเจ้าหน้าที่ของสำนักงานการค้าระหว่างประเทศสหรัฐอเมริกานะครับสังกัดกระทรวงพาณิชย์ได้ออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับนี่ขนาดว่ายังไม่ใช่รัฐบาลทรัมป์เลยนะนี่รัฐบาลชุดปัจจุบันของไบเดนที่กำลังจะคืนอำนาจให้กับทรัมป์เนี่ยนะฮะบอกว่าเตรียมใช้มาตรการเบื้องต้น มาตรการเบื้องต้นนี่คืออะไรทราบไหมคือมาตรการในการเก็บอัตราภาษีนำเข้าแผงโซลาร์เซลล์ที่ผลิตจากสี่ประเทศในกลุ่มชาติอาเซียนและเข้าไปขายในสหรัฐอเมริกานะครับทำไมเรียกว่ามาตรการเบื้องต้นเพราะว่ามาตรการเนี่ยที่เขาประกาศออกมาเนี่ยคือเขาจะประกาศว่าเขาจะเก็บภาษีเท่าไหร่จากประเทศอะไรแล้วสิ่งที่เป็นมาตรเนื้อหาสาระตรงนี้จะเข้าสู่นะครับการพิจารณาของภาคเอกชนอเมริกาแล้วก็เข้าสู่การพิจารณาของภาคการเมืองของสหรัฐอเมริกาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะประกาศใช้อย่างเป็นทางการก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณก็ได้นะครับแต่ปกติการส่งสัญญาณแบบนี้เราใช้จริงๆทุกทีนะฮะถึงถามท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่าท่านผู้ชมคิดว่าธันวาคมเนี่ยทองคำในประเทศไทยเนี่ยให้สูงสุดไม่เกิน สี่หมื่นห้าพัน หรือ สี่หมื่นสี่พัน แล้วท่านผู้ชมคิดว่าสูงสุดทองคำไทย ธันวาคมไม่เกิน สี่หมื่นห้าพัน ก็พิมพ์ สี่หมื่นห้าพัน ถ้าสูงสุดไม่เกิน สี่หมื่นสี่พัน ก็พิมพ์ สี่หมื่นสี่พัน ส่งมานะครับทีนี้การประกาศออกมาตรงนี้ถามว่าสี่ประเทศในอาเซียนเดาไม่ยากครับที่เป็นแหล่งและฐานการผลิตแผงโซลาร์เซลล์เพื่อส่งกลับไปขายอเมริกา มาเลยประเทศแรกไทยนะฮะไทยเวียดนามกัมพูชามาเลเซีย โดนหมดเลยครับสี่ประเทศนี้นะครับถามว่าสี่ประเทศนี้โดนและจะขึ้นอัตราภาษีเท่าไหร่นะฮะซึ่งเจ้าหน้าที่สำนักตัวแทนการค้าหรือผู้แทนการค้าของสหรัฐอเมริกาสังกัดกระทรวงพาณิชย์ที่บอกเลยนะครับว่าการเก็บอัตราภาษีจะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถึงสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมครับคิดดูสิครับแผงโซลาร์เซลล์ที่มาจากสี่ประเทศนี้เนี่ยฮะถูกเก็บภาษีนำเข้าขั้นต่ำสุดก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอากลมๆนะฮะสูงสุดเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะแพงไหมล่ะครับเห็นไหมฮะทีนี้การขึ้นตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะขึ้นอยู่กับเรื่องของ เหตุและผลว่าทำไมเขาต้องทำงี้ คือหนึ่งมีการค้าที่ไม่เป็นธรรมกับสหรัฐนี่เหตุผลแรกที่เขายกนะครับตัวต่อมาครับมีการปฏิบัติทางการค้าระหว่างประเทศที่มาว่าจ้างให้ทั้งสี่ประเทศเป็นฐานการผลิตเพื่ออาศัยชื่อต้นทางของประเทศการผลิตที่เรียกว่า Country of Origin หรือ ซี โอ เพื่อที่จะได้ประโยชน์จากภาษีไม่ต้องเสียแพงถ้าหากว่าถูกผลิตออกมาจากประเทศตั้งต้นที่โดนเป็นเป้าหมายโดยตรงนะครับนี่คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ของสำนักผู้แทนการค้าอเมริกาพูดกันเอาไว้นะครับทีนี้ถามว่าในสี่ประเทศก็เรียบร้อยเช็คเลยเรียบร้อยครับว่าขึ้นเป็นอย่างนี้ฮะแผงโซลาร์เซลล์ในประเทศไทยปฏิเสธไม่ได้นะครับหรือในสี่ประเทศนี้ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มทุนจากต่างประเทศที่มาตั้งโรงงานในประเทศทั้งสี่เหล่านี้และส่วนใหญ่ก็เป็นที่ทราบกันดีครับว่าคือกลุ่มทุนของแผงโซลาร์เซลล์จากประเทศจีนนะครับดังนั้นพอผมตรวจสอบข้อมูลไปก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ของผู้แทนการค้าของกระทรวงพาณิชย์อเมริกาประกาศเลยนะครับจะมีการขึ้นอัตราภาษีแผงโซลาร์เซลล์สำหรับประเทศไทยในอัตราสูงถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม เก็บ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแผงโซลาร์เซลล์ที่มาจากประเทศไทยนะฮะ แล้วเขาระบุชื่อบริษัทด้วย ว่าบริษัทนี้แหละจะโดนเก็บภาษีด้วยอัตราเท่านี้เมื่อส่งแผงโซลาร์เซลล์ที่ผลิตจากไทยเข้าไปขายในอเมริกานะครับก็คือบริษัทที่มีชื่อว่า Trina Solar ซึ่งเป็นบริษัทโรงงานสัญชาติจีนที่ตั้งในประเทศไทยและผลิตแผงโซลาร์เซลล์ส่งกลับไปขายที่อเมริกานะครับ Trina Solar เนี่ยนะครับจะถูกเก็บอัตราภาษีสูงขึ้นนะฮะ ถึง ห้าสิบสี่จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ มันมีอยู่สองอัตรานะฮะหนึ่งบริษัทเนี่ยมีโรงงานอยู่ในทั้งไทยและเวียดนาม Trina Solar Cell นั้น Trina Solar Cell ที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยจะถูกเก็บอัตราภาษี เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อส่งเข้าไปขายในอเมริกาคือแผงโซลาร์เซลล์แล้ว Trina Solar เนี่ยยังมีโรงงานอยู่ที่เวียดนามซึ่งก็จะถูกเก็บอัตราภาษีเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบสี่จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะคำถามคือแล้วทำไมไปเก็บเวียดนามน้อยกว่าประเทศไทยเห็นไหม ห่างกันตั้ง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่เรื่องนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้เห็นชัดเจนแล้วนะครับว่ากลายเป็นเรื่องที่น่ากังวลแล้วครับนี่ขนาดว่ายังไม่ได้ถึงมือโดนัลด์ ทรัมป์เลยนะฮะนี่ยังอยู่ในยุคโจไบเดนเนี่ยคุณก็เจอเก็บภาษีแผงโซลาร์เซลล์หนักขนาดนี้แล้วนะครับ ทิมไบรท์บิลนะครับเป็นทางด้านหุ้นส่วนบริษัทธุรกิจไวลีเรนแล้วก็เป็นคนที่ตัวแทนของภาคอุตสาหกรรมแผงโซลาร์เซลล์ในประเทศสหรัฐอเมริกาในในในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเขาบอกเลยครับว่ามาตรการภาษีเบื้องต้นอย่างเงี้ยถือว่าเหมาะสม ถือว่าชัดเจนนะและนี่คือสิ่งที่ต้องแก้ไขการค้าที่ไม่เป็นธรรมซึ่งเกิดขึ้นกับอเมริกามาอย่างช้านานโดยเฉพาะเรื่องของต้นทุนต่ำจากจีนที่ใช้ฐานการผลิตในแถบอาเซียนนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยครับเราจะเห็นว่าในที่สุดเนี่ยนะฮะก็จะกลายเป็นเรื่องที่ปวดหัวแล้วครับสำหรับฐานการผลิตของไทยโดยเฉพาะยิ่งที่จะถูกส่งออกไปแล้วถูกเก็บภาษีสูงกันตั้งขนาดนี้นะครับ